ใช่ใช่ใช่ yeah.
ก็สวัสดีครับเพื่อนๆชาว YouTube ทุกท่านนะครับ ก็วันนี้ผมนะครับ Loose Monkey เนาะ ก็ผมก็จะใช้ชื่อนี้นะ ก็ อันนี้นะครับก็ท่อนะครับ เป็นท่อออกสองฝั่ง ผมลองใส่ไปแล้วนะครับ เหมือนมันจะ เหมือนมันไม่เท่ากันนะครับ แต่มันเป็นท่อทรงไอชิคาโน่เนาะ คือออก มีสองฝั่งเนาะ คือผม ลองใส่ไปละ มันก็ ไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะครับ เดี๋ยว ผมว่าต้องมันจะต้องมาตัดอะไรอีกนะครับ ตัดแต่ง เดี๋ยวก็รอดูนะครับ ว่ามันจะประมาณไหน อันนี้ก็ จะทำเป็นพักเท้าเนาะ นี่นะครับ เหล็กตัวนี้ผมซื้อมาก็ เอาแก๊สลนนะครับแล้วก็ดัดนะครับ เขาเรียกว่าไม้อะไรนะ ไม้คอลลอตอะไรสักอย่างนี่แหละครับ มิดคอลลอตเลยประมาณนี้นะครับ แต่ถ้าเป็น forward มันจะอยู่ตรงนี้เนาะ ที่เป็นท่า forward แต่นี่มันน่าจะ มิดคอลลอตหรืออะไรสักอย่างนี่แหละ นะครับ ก็ เดี๋ยวก็จะมาทำนะครับนี่ เนาะ เหล็กนะครับ เดี๋ยวก็จะ จะเชื่อมจุดยึดไว้ตรงนี้นะครับ มันจะอยู่ประมาณนี้แหละ จุดยึดเนาะก็เอาเข้ากับตัวยึดแท่นเครื่องนี่เลย ก็มันจะออกมาเราก็เหยียบอยู่ประมาณนี้เนาะ ก็ เอาเป็นว่าเดี๋ยวผมจะไปใส่ให้ดูแล้วกันนะครับแล้วเดี๋ยวก็จะเชื่อม เชื่อมตรงนี้แล้วก็เชื่อมจุด จุดยึดพักเท้านะครับ ให้เราวางขาเนาะ ผมจะทำเป็นคลัตช์มือนะครับ ไม่ทำคลัตช์เท้าเนาะเดี๋ยวจะไม่ค่อยอยากจะขี่มันเท่าไหร่ ถ้าทำเป็นคลัตช์เท้า เนาะ เพราะว่าคลัตช์เท้าเรามี เอส อาร์ สี่ร้อย ไปแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวอันนี้จะทำคลัตช์มือ ให้ขับสบายๆเดินทางสะดวกหน่อยอะไรประมาณนี้นะครับ จะได้เอามาขับบ่อยๆเนาะ เพราะรถมันต้องใช้แบตเตอรี่เนาะ มันสตาร์ทมือ แต่ถ้าอย่าง เอส อาร์ เราจอดทิ้งไว้เป็นเดือนมาสตาร์ทมันก็ไม่มีปัญหานะครับ แต่ถ้าเป็นระบบ แบตเตอรี่แบบ สตาร์ทมืออะไรประมาณเนี้ย คือมันก็จะมีปัญหานะครับ ถ้าเราไม่ได้ขับบ่อย เนาะ อืม อันนี้ผมหาอะไรมาอุดแล้วนะ <laughs> ก็ ไม่เนียนนะครับ คือก็ถ้าจะให้เนียนก็สีโป๊มานะครับ แล้วก็ขัดให้เรียบ แล้วก็ ทำสีไปเลย นี่ก็ประมาณนี้นะครับ อะไรมันแพงนะครับ นี่ไปหม้อน้ำนี่นะครับ สองตัวเนี่ย พันห้านะครับ โคตรแพงเลย เออ เดี๋ยว ก็ประมาณนี้เนาะ เดี๋ยวผมจะมาใส่ท่อ ใส่ ใส่ท่อก่อนนะครับ ก็ดูนะฮะ มัน เห็นไหม มันไม่ได้นะครับ มัน คืออย่างที่ผมบอกอะมันไม่สวยนะครับ เออ เนี่ยแหละผม คือผมปวดหัวเลยอะเจอแบบเนี้ย จริงๆอะ เจอแบบนี้เราก็ปวดหัวเหมือนกันนะครับ คืออะไรวะ เออ เนี่ย นี่คือสิ่งที่เราต้องมาทำต่อนะครับ ไม่ใช่ว่าซื้อมาแล้วจะใส่ได้นะครับ ก็คือ จะไปขายต่อให้คนอื่นก็ไม่ได้เหมือนกันนะครับ มันไม่สวยนะครับ คือนี่มันต่ำนะครับ คือถ้า ตัวนี้มันต่ำ ตัวนี้มันสูง เนาะ เนี่ย อันนี้ขนาด ถ้ามา ให้มันแนบก็ ไม่ได้นะครับ เหมือนเขาทำมาไม่ค่อยจะพอดีกับรถเท่าไหร่นะครับ เออ แต่ก็เหมือนมีรอยใส่มาแล้วนะ ก็มีเขม่าอยู่ เขาได้ใส่มาแล้ว แต่ผมไม่รู้เหมือนกันว่ามัน มันผิดพลาดอะไรตรงไหนนะครับ เออ เนี่ยแหละ คือปัญหานะครับ เดี๋ยวผมขอไปคิดหาวิธีก่อน ก็นะครับ อันนี้ก็ใส่ไปแล้วนะครับ ท่อ ไม่ได้ถ่ายนะครับ ก็ ผมตัด <coughs> ผมตัดตัวนี้ออกเลย ตัดตรงนี้เลยนะครับ เพราะว่า มันไม่สวยนะครับ ถ้าใส่ไปมันก็ต่ำ ประมาณนี้เราเราตั้งรถขึ้นก็ แทบจะติดพื้นนะครับ คือมันไม่ได้เนาะ คือผมก็โอเคประมาณนี้ ตัด ตัดเลย แต่ฝั่งนี้ผมเก็บไว้อยู่นะครับ นี่ ก็เพิ่งมาทำในตัวยึดนี้นะครับ ตัวยึดเนาะ ครับ ก็ประมาณนี้ นี่ เดี๋ยวผมว่าจะตัด ตัดออกหน่อยนึง เพราะว่ามันยาว มันยาวเกินตัวรถไปนะครับ ไม่สวยเนาะ ผม แล้วแต่ความชอบนะครับ ก็อันนี้เดี๋ยว ผมถอดน็อตมาแล้วเดี๋ยว จะใส่แล้วก็ หา หาที่ พอดีพอดีนะครับ ก็จะมาร์กไว้แล้วก็เอาไปเชื่อม เชื่อมเสร็จก็ ก็จะทำต่อไปเอาให้จน น่าจะไม่เสร็จแหละว่าคลิปเนี้ย ก็ ประมาณนี้นะครับ วันนี้ก็มาใส่ท่อให้ดูเนาะ นี่ ประมาณนี้ นี่ มันจะออกมาฝั่งนี้นะครับ ก็เวลาวางขาก็ระวังนิดนึงเนาะ <laughs> นะครับ ก็มันต่ำนะครับ เห็นไหม ดู ดูจากแนวมัน มันไม่ smooth กันเลยนะครับ ก็ อย่างว่าละ เราก็ต้อง หาวิธีแก้นะครับ ก็ตัดเลย โอเค ผม ขอแค่นั้นแหละ ก็อันนี้ผมก็ ไปวัดมาแล้วนะ ประมาณนี้เนาะ นี่ ตัวนี้ผมตัดมาแล้ว นี่ ก็จะแปะไว้ประมาณนี้นะครับ เนาะ แล้วเดี๋ยวก็จะเชื่อม แล้วก็ไปใส่ นะครับ อันนี้คิดว่าเป็นพักเท้า เอส อาร์ เนาะ แต่ ยังไม่เสร็จนะครับ ขี้เกียจละ ก็ อันนี้ผมใช้เหล็กโต สิบหก สิบหก มิลนะครับ มาทำ เนาะ เดี๋ยวคิดว่าถ้าทำดีทำสวยก็ น่าจะทำเอาไปขายนะครับ เพราะว่าเห็นคนเขาถามหาอยู่นะครับ ของ Steed สี่ร้อย เนาะ มันจะเป็นท่า forward กับ mid conrod นะครับ ไม่รู้ว่าผมออกเสียงถูกแล้วนะ แต่ผม อ่านเป็นแบบนี้นะครับ คืออยู่ระหว่างกลางนะครับ ไม่ เข่าตั้งตรงเนาะ ก็ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวจะเชื่อม นะครับ แล้วก็เอาไปลองใส่กับรถดูเนาะ ประมาณนี้นะครับ ก็เชื่อมไม่สวยเท่าไหร่เนาะ ก็พอไปวัดไปวาได้นะครับ เดี๋ยวก็รอให้งานมันเย็นก่อนนะครับ แล้วก็จะเอาไป ใส่ตัวรถเนาะ ครับ ก็ ประมาณนี้ อ่ะนะครับ ก็นี่ก็ มันหายร้อนแล้วเนาะก็เดี๋ยวผมจะมาลองใส่ดูนะครับ ว่าจะอยู่ประมาณไหนแล้วเดี๋ยวก็จะเชื่อมตัว ตัวยึดพักเท้าเนาะตรงนี้ คู่นี้ ก็ เดี๋ยวจะลองใส่เข้าไปก่อนนะครับว่า จุด จุดมันได้ไหม ถ้าไม่ได้เดี๋ยวเราก็จะมาตัดนะครับว่ามันต่ำไปสูงไปหรืออะไรนะ นะครับก็เดี๋ยวจะตัดแล้วก็ดู อ่ะก็มันจะประมาณนี้นะครับ นี่ เดี๋ยวเราจะเชื่อม ผมว่า ดูแล้วมัน มันไม่ได้น่าจะ ไม่น่าจะ ไม่น่าจะต่ำเกินนะครับ ก็ พอดี พอดีเลย ผมว่าน่าจะพอดีแหละ อืม ดูนะครับ ประมาณ ขออภัยนะฮะ เกาะเท้าประมาณนี้ เนาะ ผมว่าจะตัดออก ตัดออกสักหนึ่งนิ้วนะครับ ดูจาก ท่อนี่นะครับ ตัดออกประมาณนิ้วถึงสองนิ้วเนาะ ผมว่าสองนิ้วน่าจะพอดีนะครับ อืม ตัดออกสองนิ้วดีกว่า นะครับ ก็ เอาไว้ประมาณนี้นะครับ ก็ ทำท่อเนาะวันนี้ก็ เคลียร์ท่อไปเคลียร์ ตัวนี้ไปนะครับ ก็เดี๋ยวผมตัดออกสองนิ้วนะครับ แล้วก็จะ ใส่ตัวยึดพักเท้าเนาะ ก็ เป็นอันเสร็จนะครับ ก็ ประมาณนี้นะครับอะไรอื่นๆเดี๋ยวผมถ้ามีเงินเดี๋ยวผมสั่งมาก็ ผมคำนวณเงินดูแล้วนะครับ ขาดอีกประมาณหมื่นห้านะครับเนาะ หมื่นห้าผมซื้อ คอลีดมาละคอลีดคาบูเดียว ผมสั่งมาแล้ว เดี๋ยวให้ดูครับ อ่ะนี่ นี่นะครับคอลีดคาบูเดียว นะครับก็ อันนี้ผมซื้อมือสองมานะครับ ต่อเขามานะ ก็ไม่รู้ว่ามันจะ เป็นยังไงนะครับ เดี๋ยวก็ ก็มารอฟังกันเองนะครับ แต่ก็คงจะประมาณ โอ้ผมว่าอีกนานกว่าจะได้ติดเครื่องอะ เพราะว่าชุดหม้อน้ำ ชุดหม้อน้ำนี่ก็ เป็นห้าหกพันแล้วนะครับ หม้อน้ำ แล้วก็ถังน้ำมันกล่องไฟ ก็ เกือบหมื่นนะครับ ที่พูดมาเนี่ย ชุดหม้อน้ำกล่องไฟถังน้ำมัน สามอย่างเนี่ยก็ เป็นหมื่นนะครับหมื่น หมื่นนิดๆอ่ะ แล้วก็แฮนด์นะครับไม่ไม่ได้ใช้แฮนด์ทรงนี้นะ ผมจะเปลี่ยนแฮนด์ ก็ เดี๋ยว sissy bar ยังไม่ได้ทำเลยนะครับ ก็เดี๋ยวจะเอาอันนั้นมาแยกนะครับแยกแล้วก็มา เชื่อมใส่ใหม่นะครับ ก็ รอชมกันนะฮะ มัน คือมันไม่มีที่ทำนะครับคือผมก็ทำเฉพาะวันหยุดนะครับแค่วันเดียวเนาะ แล้วก็ทำเล็กๆน้อยๆไปก็เอาเวลาไปทำอย่างอื่นนะครับ ก็ไม่ได้ทำแค่รถอย่างเดียวนะครับก็มัน ก็อย่างว่าเนาะ มันก็เหนื่อยนะครับก็มาทำนี้เล็กๆน้อยๆนะครับวันหยุดก็ซักผ้า ทำอะไรของเราไปนะครับ ก็มีเวลาก็มาทำรถนิดๆหน่อยๆนะครับ ก็ อะไรถ้าเห็นถูกๆก็เดี๋ยวจะสั่งมานะครับ เนาะ ตอนนี้เบาะก็เรียบร้อยไปแล้วนะครับใส่เรียบร้อยเหลือใส่ถังน้ำมัน ใส่แฮนด์แล้วก็ทำขายึดไฟหน้าแล้วก็หาซื้อไฟหน้านะครับ แค่นี้แหละครับ ก็ท่อก็ตามสภาพอย่างนี้นะครับก็ซื้อมาแล้วนะครับ จะเอาไปขายต่อคนอื่นก็ไม่ได้ก็เอามาใช้เองเลยนะครับ ผมว่าถ้า ถ้าทำข้องอมา เนาะ ทำข้องอขึ้นมาให้มันสูงมาเท่ากัน จะ มันจะสวยมากนะครับ เดี๋ยวรอมีเวลาว่างก่อนนะครับไปให้ร้านที่เขาเชื่อมท่อทำให้นะครับ ก็ ตอนนี้ก็ยังไม่รู้จักร้านที่ไหนเลยนะครับก็เดี๋ยวถ้าจะทำเดี๋ยวก็ไปหาอีกทีนะครับ จะให้เชื่อมเองก็ไม่เก่งนะครับเพราะว่ามันเป็นไอ้สแตนเลสเนาะ จะให้เรามาเชื่อมไฟฟ้ามันก็ไม่ค่อยถูกกับชิ้นงานเท่าไหร่ ยังไงก็ ประมาณนี้นะครับ ก็ขอบคุณมากครับผมที่ติดตามรับฟังรับชมนะครับก็ เจอกันใหม่ อี พี หน้านะครับคลิปนี้ก็ ขอบคุณครับ